ชาวบ้านเลยพากันเดินตามรอยเท้านั้นไปครับจนไปถึงข้างจุดที่เรียกว่าเสาเมโรรอยเท้านั้นก็ได้หายไปครับทุกคนชาวบ้านหลงป่าคนดังกล่าวก็เลยถือโอกาสเข้าไปเดินซื้อของในตลาดเพื่อติดไม้ติดมือกลับออกไปด้วยครับของทั้งหมดที่เขาซื้อกลับออกมานั้นมันได้กลายเป็นเศษใบไม้เศษหญ้าแล้วก็ก้อนหินอย่างน่าประหลาดใจครับ สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับมาพบกับรายการเล่าเรื่องหลอนอีกแล้วนะครับเล่าเรื่องหลอนในวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับตำนานลี้ลับของสถานที่ที่ถูกเรียกว่าเมืองผีในประเทศไทยสถานที่ที่ว่านั้นก็คือกาดเมืองผีจังหวัดเชียงใหม่และแพะเมืองผีจังหวัดแพร่นั่นเองครับเมืองผีทั้งสองแห่งนี้มันมีตำนานลี้ลับอะไรซ่อนอยู่บ้างเดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้แหละครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดิแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกคนนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผม แพะเมืองผีคือชื่อเรียกของวนอุทยานแพะเมืองผีตำบลน้ำชำอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ซึ่งณที่ตรงนี้เองแหละครับมีเรื่องเล่าขานกันมาตั้งแต่อดีตกาลนานมาแล้วชาวบ้านเรียกบริเวณตรงนี้ว่าแพะเมืองผีมาโดยตลอดแต่ไม่มีผู้ใดทราบประวัติความเป็นมาอย่างแน่ชัดมีก็แต่เพียงเรื่องที่เล่าสืบทอดกันมาว่าเมื่อก่อนบริเวณป่าแห่งนี้เนี่ยเคยเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์มากมีพันไม้ใหญ่ขึ้นอยู่อย่างหนาแน่นและมีสัตว์ป่าน้อยใหญ่อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยได้มีหญิงชราคนหนึ่งซึ่งชาวบ้านเนี่ยเรียกว่าย่าซุมย่าซุมเนี่ยแกเข้าไปหาผักหาหน่อไม้ในป่าเพื่อที่จะนำกลับออกมาเป็นอาหารแต่ทว่าย่าซุมเนี่ยแกหลงป่าจนไปพบเข้ากับหลุมที่เต็มไปด้วยเงินและทองคำมากมายอยู่ภายในครับย่าสุ่มจึงพยายามเอาเงินและทองคำใส่ในหาบที่เตรียมมาเพื่อที่จะหาบเอาเงินและทองคำกลับไปที่บ้านแต่ทว่าย่าสุ่มกลับหาทางออกจากป่าไม่ได้ครับแกเดินวนไปวนมาอยู่นานพยายามหาทางออกแต่ก็ไม่สำเร็จย่าสุ่มจึงวางหาบที่เต็มไปด้วยเงินและทองคำเอาไว้เพื่อเดินหาทางออกจากป่าโดยย่าสุ่มเนี่ยได้หาไม้มาคาดเป็นราวตามทางที่แกเดินผ่านเอาไว้จนสามารถหาทางออกมาจากป่าได้สำเร็จครับเมื่อออกมาได้แล้วเนี่ยย่าสุ่มจึงได้ชักชวนชาวบ้านให้เข้าไปเอาเงินและทองคำที่แกทิ้งเอาไว้ในป่าชาวบ้านทุกคนเนี่ยต่างพากันเดินตามทางที่ย่าสุ่มคาดราวเอาไว้เข้าไปลึกจนถึงจุดที่ย่าสุ่มวางหาบเงินและหาบทองแต่ทว่ากลับไม่พบเงินและทองคำอยู่ภายในหาบเลยครับไม่มีใครรู้ว่าเงินและทองคำที่ย่าสุ่มพูดถึงมันหายไปได้ยังไงตรงจุดที่ควรมีเงินและทองคำอยู่มากมายกลับกลายเป็นหาบที่ว่างเปล่าแต่นอกจากหาบที่ว่างเปล่าแล้วเนี่ยชาวบ้านได้พบรอยเท้าของคนเดินอยู่รอบหาบชาวบ้านเลยพากันเดินตามรอยเท้านั้นไปครับจนไปถึงข้างจุดที่เรียกว่าเสาเมโร รอยเท้านั้นก็ได้หายไปครับทุกคนโดยที่ไม่ปรากฏรอยที่เดินไปทางอื่นเลยและสถานที่ที่ชาวบ้านมาเจอนั้นมันยังมีลักษณะแปลกตาแถมยังดูวังเวงน่ากลัวชาวบ้านจึงขนานนามสถานที่แห่งนี้ว่าแพะเมืองผีนั่นเองครับซึ่งคำว่าแพะในภาษาพื้นถิ่นนั้นหมายถึงป่าที่มีลักษณะคล้ายกับป่าละเมาะส่วนคำว่าเมืองผีก็หมายถึงเมืองที่เงียบเหงาวังเวงเมื่อรวมกันแล้วมันก็คือป่าที่เงียบเหงาวังเวงนั่นเองครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมันไม่ได้เงียบเหงาวังเวงเหมือนในอดีตแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางอุทยานได้สร้างเส้นทางศึกษาธรรมชาติวนรอบอุทยานแพะเมืองผีไว้บริการนักเรียนนักศึกษาและนักท่องเที่ยวทั่วไปให้เข้ามาศึกษาสภาพป่าลักษณะทางธรณีวิทยาเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกิดความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้มากยิ่งขึ้นซึ่งข้อมูลจากนักวิชาการเนี่ยระบุว่าแพะเมืองผีเกิดขึ้นจากสภาพภูมิประเทศซึ่งเป็นดินและหินทรายถูกกัดเซาะตามธรรมชาติกลายเป็นรูปร่างลักษณะต่างๆดูแปลกตานักธรณีวิทยาเนี่ยได้ประมาณการอายุของสถานที่แห่งนี้ว่าน่าจะเกิดขึ้นประมาณไม่เกิน2ล้านปีมานี้แหละครับ แต่นอกเหนือจากแพะเมืองผีแล้ววันนี้ผมยังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่ถูกเรียกว่าเมืองผีนำมาฝากทุกคนครับนั่นก็คือกาดเมืองผีที่อำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ครับดินแดนอัศจรรย์แห่งนี้แม้จะไม่มีผู้ใดทราบประวัติความเป็นมาที่แน่นอนแต่ก็มีตำนานเร้นลับที่เชื่อถือและเล่าสืบต่อกันมาครับว่าแต่ก่อนป่าบริเวณแห่งนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากมีพันไม้ใหญ่ขึ้นอยู่อย่างหนาแน่นและก็มีสัตว์ป่าน้อยใหญ่อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากมีครั้งหนึ่งครับที่ชาวบ้านในสมัยนั้นเนี่ยเข้าไปหาของป่าเพื่อนำกลับออกมาเป็นอาหารแต่ดันหลงป่าหาทางกลับออกมาไม่ได้ครับเขาจึงเดินไปเรื่อยๆวกไปวนมาอยู่ในป่าจนไปพบกับเมืองลึกลับเมืองหนึ่งซ่อนอยู่ในป่าครับซึ่งเป็นเมืองที่มีผู้คนอาศัยอยู่มากมายมีตลาดค้าขายสินค้าต่างๆมากมายหลากหลายชนิดชาวบ้านที่หลงเข้ามาเนี่ยก็ได้ไปเดินถามหาทางกลับหมู่บ้านของตนจากคนในตลาดซึ่งก็มีคนใจดีรับปากว่าจะออกไปส่งครับชาวบ้านหลงป่าคนดังกล่าวก็เลยถือโอกาสเข้าไปเดินซื้อของในตลาดเพื่อติดไม้ติดมือกลับออกไปด้วยครับเมื่อซื้อของเสร็จแล้วคนในหมู่บ้านลึกลับนั้นก็พาชาวบ้านหลงป่าเดินออกมาส่งยังหมู่บ้านของเขาแล้วก็ร่ำลาหายกลับเข้าไปในป่าเหมือนเดิมแต่สิ่งที่น่าแปลกใจเนี่ยมันอยู่ตรงที่สิ่งของที่ชาวบ้านหลงป่าคนนั้นซื้อกลับออกมาครับทุกคนเพราะของทั้งหมดที่เขาซื้อกลับออกมานั้นมันได้กลายเป็นเศษใบไม้เศษหญ้าแล้วก็ก้อนหินอย่างน่าประหลาดใจครับซึ่งเมื่อชาวบ้านคนอื่นๆทราบข่าวเนี่ยต่างก็เชื่อกันว่าจุดที่คนหลงป่าเข้าไปเจอตลาดนั้นก็คือบริเวณที่เรียกว่ากาดเมืองผีในปัจจุบันนี้แหละครับซึ่งคำว่ากาดในภาษาเหนือเนี่ยก็หมายถึงตลาดส่วนคำว่าเมืองผีนั้นก็หมายถึงเมืองของผีนั่นแหละครับและวันดีคืนดีเนี่ยชาวบ้านที่อยู่ใกล้กาดเมืองผี ก็มักจะได้ยินเสียงตีระฆังตีฆ้องดังกังวานออกมาจากบริเวณดังกล่าวและยิ่งหากเป็นวันพระหรือคืนวันเพ็ญเนี่ยก็มักจะได้ยินเสียงร้องโหยหวนออกมาจากกาดเมืองผีล่ะครับซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับทุกคนกาดเมืองผีเนี่ยก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีถ้ำหินปูนอยู่เป็นจำนวนมากและบริเวณโดยรอบเนี่ยก็เป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างมากซึ่งมักจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยแวะเวียนเข้ามาเที่ยวอยู่เสมอด้วยลักษณะของหน้าผาที่เป็นดินทรายและมีเสาหินทรายรูปร่างคล้ายกับดอกเห็ดหรือเสาโรมันหรือบางคนก็อาจจะมองว่าเป็นประตูเมืองเก่าซึ่งก็แล้วแต่จินตนาการและมุมมองของแต่ละคนนะครับโดยนักธรณีวิทยาเนี่ยได้คาดการณ์ว่ากาดเมืองผีนั้นก็น่าจะเกิดขึ้นในยุคเดียวกันกับแพะเมืองผีจังหวัดแพร่นั่นแหละครับเพียงแต่กาดเมืองผีนั้นจะมีพื้นที่กว้างขวางมากกว่านั่นเองครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวตำนานความลี้ลับของสถานที่ที่ถูกเรียกว่าเมืองผีในประเทศไทยที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนเนี่ยผมต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างหรือมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เช่นเคยนะครับและถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามชมกันต่อไปนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย